ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็เกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 26 ธันวาคมกันครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตีแตก 3 แนวรบเขมรย่อยยับในทันทีครับเพราะล่าสุดทัพไทยของเราจ่อทำได้จ่อที่จะยึด 3 แนวรบทั้งหนองจานหนองยาแก้วและก็คลองแผงพร้อมกับมาอัปเดตโซนกองทัพภาคที่ 2 ครับความคืบหน้าเนี่ยยังเต็มเปี่ยมไปกับความดุดันและก็การปะทะอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์รายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการกันก่อนในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับก็เรียกว่ามีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วเสียงปืนใหญ่เนี่ยยังดังสนั่นอยู่หลายแนวรบเลยทั้งทัพภาค1ทัพภาค2เองโดยในภาพรวมนะครับสถานการณ์เนี่ยยังคงตึงเครียดเหมือนเดิมนะมีการปะทะกันด้วยอาวุธที่ยิงระยะไกลอย่างต่อเนื่องทั้งพื้นที่ภูมะเขือพระวิหารและก็ปราสาทตาควายยังถือว่าเป็นจุดเสี่ยงสูงอยู่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเนี่ยทั้งปืนใหญ่ปืนคอจรวดหลายลำกล้อง BM21 และก็รถถังรวมถึงการใช้โดรนตรวจการนะครับขณะที่ฝ่ายไทยเราครับก็ยังมีการตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่ปืนครกและก็รถถังเนี่ยทำลายที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันที่สกัดภัยคุกคามจากแนวหลังนะครับถึงแม้ว่าจะมีกำลังพลของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากอาวุธยิงระยะไกลของเขมรและก็ทุ่นระเบิดก็ตามแต่ว่าเราก็ยังสามารถควบคุมพื้นที่สำคัญเอาไว้ได้อยู่ซึ่งการปะทะครับยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องไล่เรียงตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนนะครับเรียกว่าพื้นที่ช่องบกนั้นยังคงสงบนะครับกับจุดนี้และก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญแต่ว่าอย่างไรก็ตามบริเวณช่องอันม้าของพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับตรวจพบการใช้โดรนบินเฝ้าตรวจฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องแล้วสถานการณ์ในพื้นที่ช่องบกนะครับทัพเขมรเนี่ยก็ยังยึดเนิน745เอาไว้ได้อยู่เหมือนเดิมเราก็ยังไม่ได้มีปฏิบัติการเข้าตีหรือว่ารุกคืบแต่อย่างใดกับจุดนี้นะครับคงต้องรออัปเดตสถานการณ์กันต่อส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับรายงานล่าสุดก็ออกมาเช่นเดียวกันก็คือปะทะกันเนี่ยหลายแนวเลยทั้งพื้นที่ซัมแตโดนตวนบูบีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่านะครับที่ฝ่ายเขมรได้มีการใช้รถถังครับยิงจากบริเวณภูผีไปยังพื้นที่สัตตโสมแล้วก็ใช้ปืนใหญ่รวมถึงปืนครกเนี่ยยิงมาเป็นระยะด้วยขณะที่ฝ่ายไทยเราครับก็มีการยิงตอบโต้ที่ตั้งอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องและก็ยังไม่พบการรุกภาคพื้นดินก็มีการใช้ปืนใหญ่เนี่ยระดมยิงมามากกว่าสำหรับเขมรในพื้นที่ซัมแต่ดวนตวนภูผีสัตตโสมและก็พนมประสิทธิโสรวมไปถึงช่องตาเท่านะครับคือมันเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนและก็เป็นแนวยาวของเขานะครับก็ไม่แปลกใจที่เขมรจะเลือกบุกกับพื้นที่ใหญ่ตรงนี้ถือว่าใหญ่มากนะประมาณ7จุดด้วยกันที่เขมรยังใช้ปืนใหญ่ปืนครกเนี่ยยิงเข้ามาเป็นระยะส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ผามอยแดงกับห้วยตามาเรียนะครับจุดนี้ตรวจพบการยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 ของฝ่ายกัมพูชาครับตกในพื้นที่ภูมะเขือแต่ว่ากำลังพลของเราเนี่ยก็ปลอดภัยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการยิงจากบริเวณเขาพระวิหารเข้ามายังยอดภูมะเขือด้วยดูครับนี่แหละคือมันเป็น ความชอบธรรมของเราเลยที่จะสกัดกั้นบริเวณเขาพระวิหารให้ได้นะครับเพราะในจุดเขาพระวิหารเองฐานเขมรเนี่ยมันมีเกือบแบบ100ฐานได้เลยนะที่ห้อมล้อมกับจุดนั้นซึ่งมันเป็นแผ่นดินไทยของเราด้วยแต่ว่าเขมรขนกำลังเนี่ยมาประจำการที่จุดนั้นนะครับก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงกับบริเวณเขาพระวิหารนะครับเราก็ต้องตีวงล้อมเอาให้ได้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนสถานการณ์ล่าสุดนะครับเกิดการปะทะด้วยปืนใหญ่และก็ปืนครกโดยฝ่ายไทยเราก็บาดเจ็บ1นายฝ่ายกัมพูชาเองครับมีการยิงปืนใหญ่ข้ามมายังช่องโดนเอาก่อนที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยจะยิงตอบโต้ไปยังที่ตั้งอาวุธสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็เป็นพื้นที่ช่องสงามสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยยังไม่ตรวจพบความเคลื่อนไหวที่สำคัญแต่ว่าเขมรมีการเสี่ยงเอารถขนของมาเติมที่เขาพระวิหารเลยนะครับทั้งที่รู้ว่าเราเนี่ยยึดภูมะเขือเอาไว้ได้และก็เป็นจุดสูงคมซึ่งฝ่ายเราก็มีการยิงสกัดอย่างง่ายดายนะครับเชื่อว่าที่เขมรต้องเสี่ยงแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะกำลังแย่ก็ได้และก็ต้องการป้องกันไม่ให้เราครับชิงวัดแก้วเอาไว้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราชิงวัดแก้วได้เนี่ยมันจะปิดทางขึ้นเขาพระวิหารทันทีเขมรจะขึ้นไม่ได้กับทางรถทางราบนะครับก็จะต้องปีนหน้าผาขึ้นแทนเพราะศาลโลกเนี่ยตัดสินให้เขมรได้แค่ตัวปราสาทส่วนพื้นที่รอบๆเนี่ยมันเป็นของเราหมดเลยแต่ว่าเขมรก็นำกำลังเข้ามาประจำการอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัดถนนขึ้นมาได้นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่ามีการปะทะกันแบบประปรายและเราเนี่ยก็ตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องจอมช่องเพลอช่องระยีแล้วฝ่ายกัมพูชาครับได้ใช้ปืนใหญ่ยิงเป็นช่วงๆส่วนในพื้นที่คณาเองนะครับมีการเฝ้าตรวจและก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเรากับเขมรเองและก็พื้นที่ปราสาทตาควายและก็เนิน350นะครับก็ยังมีการปะทะด้วยอาวุธปืนเล็กเป็นระยะแล้วในระหว่างเคลียร์พื้นที่เนี่ยเราก็ยังตรวจพบทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องอยู่อีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ช่องกลางของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงตึงกำลังและก็เฝ้าตรวจความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยเอาไว้อยู่และก็อีกจุดหนึ่งบริเวณปราสาทตาเมือนทมนะครับก็มีกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาตกในพื้นที่ฝั่งไทยเราพร้อมกับมีการใช้อาวุธต่อสู้อากาศยานและก็อาวุธต่อสู้รถถังยิงเข้ามาด้วยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะมีการยิงตอบโต้ไปด้วยปืนใหญ่ซึ่งกระสุนที่เขมรยิงมาครับตกในเขตปราสาทตาเมือนทมเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วกำลังพลของไทยเราก็ปลอดภัยดีส่วนพื้นที่ตาเมือนทมครับก็ยังอยู่ในการครอบครองของไทยเราได้จุดนี้เขมรก็อยากจะเข้ามายึดแต่ยังเข้ามาไม่ได้นะครับส่วนอีกชายแดนจังหวัดหนึ่งครับเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ก็ต้องบอกเลยว่ามีการปะทะแบบยิงกดดันแต่ไม่กระทบพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ช่องสายตะกูนะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาครับแต่ก็ไม่ตรวจพบความเสียหายหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่แต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของกองทัพภาคที่2เองก็ต้องบอกเลยว่าถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยยังดูเดือดนะครับยังดูเดือดมากโดยเฉพาะ BM21 ก็มีหลากหลายพื้นที่เลยแล้วน่าห่วงที่สุดเนี่ยก็เป็นพื้นที่เขาพระวิหารกับภูมะเขือนี่เลยครับเขมร อยากจะขึ้นมายึดเอาไว้ให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นจุดตรวจการที่สำคัญเนื่องจากยอดเนินหลายเนินตอนนี้ไทยเราสามารถสถาปนาและควบคุมเอาไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จเช่นเดียวกันโดยเฉพาะพื้นที่ผามอยแดงภูมะเขือซึ่งฝ่ายกัมพูชาครับพยายามจะส่งกำลังเข้าตีบริเวณประตูเหล็กถึง2ครั้งแต่ว่าถูกทหารไทยเราก็สกัดกั้นเอาไว้ได้สำเร็จเหมือนกันแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือในรอบวันนะครับคือตรวจพบโดรน UAV กับ FPV เนี่ยของฝ่ายเขมรที่บินสอดแนมถี่ยิบตลอดแนวชายแดนเลยทำให้เราก็มีการทำลายนะครับเสาสัญญาณควบคุมโดรนของกัมพูชาเนี่ยบริเวณเนิน333เพื่อตัดวงจรข่าวกรองซึ่งนอกจากนี้ก็เหมือนจะมีรายงานแบบไม่เป็นทางการออกมานะครับว่าบริเวณพื้นที่ซัมแต่ฝั่งกัมพูชาครับคาดว่าเป็นผลมาจากการยิงปืนใหญ่ที่ไทยเราตอบโต้ก็มีเหตุระเบิดแบบรุนแรงนะอาจจะไปโดนเป้าหมายคลังกระสุนของฝ่ายกัมพูชาอย่างแม่นยำก็ได้อันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับส่วนอีกหลายๆเนินที่เราสามารถยึดได้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปแหละอย่างเนิน225ครับที่อยู่หลังเนิน350เนี่ยเราก็ยึดเป็นจุดยุทธศาสตร์เอาไว้ได้แล้วการที่เขมรจะเติมกำลังเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วมันอยู่ห่างจากวัดสตาควายเนี่ย 2-3 กิโลเมตรนะครับอยู่ช่องเขาธรรมชาติบริเวณช่องติ๊กเบาะซึ่งพอเราคุมตรงนั้นได้แล้วการสกัดกั้นการรุกคืบของเขมรก็แทบจะเป็นไปได้ยากในพื้นที่กองทัพภาคที่2ก็ถือว่าเป็นสมรภูมิที่ดูเดือดและเราก็ต้องยึดกลับคืนมาเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ต้องให้กำลังใจพี่น้องฐานในเราในแนวหน้าด้วยเอาล่ะมาตามต่อกับอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับกองทัพภาคที่1ครับที่เรียกว่ามีรายงานความคืบหน้าออกมาครับกับบ้านหนองจานบ้านคลองแผงแล้วก็บ้านหนองยาแก้วรายงานล่าสุดตอนนี้จากสื่อไทยเรานะครับหลายสำนักที่เป็นสำนักใหญ่ๆเลยนะก็ออกมารายงานตรงกันว่ากองทัพภาคที่1ครับทำสำเร็จแล้วสามารถยึดคืนครบทุกพื้นที่ทั้งบ้านคลองแผงเอ่ยบ้านหนองจานเอ่ยบ้านหนองยาแก้วเอ่ยแต่อยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่และก็สถาปนาความมั่นคงซึ่งยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับซึ่งแม่ทัพภาคที่1เนี่ยก็บัญชาการรบอยู่แนวหน้าด้วยแล้วถ้าเกิดเราสามารถสถาปนาความมั่นคงได้เคลียร์พื้นที่ได้แบบหมดจด 100% ก็จะเป็นการกอบกู้แผ่นดินไทยครั้งประวัติศาสตร์ในรอบกว่า 40 ปีเลยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่แต่การที่จะรักษาเนี่ยมันคงจะไม่ง่ายนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสระแก้วเนี่ยไม่น่าจบง่ายจริงๆเพราะถ้าเจรจากันยังไม่จบเนี่ยเราอาจจะสถาปนาพื้นที่ไม่ทันแล้วเขมรก็ระดมยิงมาแบบนี้มันอันตรายมากๆก็เรียกว่าอาจจะเป็นจุดเดือดที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเพราะมีรายงานแบบไม่เป็นทางการเหมือนกันก็บอกว่าเขมรครับอาจจะเติมกำลังเข้ามาเนี่ยมากกว่า3กองพันเลยก็ได้ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับทางกองทัพภาคที่1เนี่ยยังไม่ประกาศแบบเป็นทางการนะเพราะการรบยังไม่จบเขมรก็ยังไม่หยุดยังเติมกำลังมาอย่างที่ผมบอก3กองพันก็เลยยังไม่มีประกาศออกมานะครับว่าเราสามารถยึดได้แต่สื่อหลักของไทยเราสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยสำนักใหญ่ก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าเราสามารถยึดได้ครบทุกพื้นที่โดยส่วนตัวผมเองผมขอใช้คำว่าควบคุมเอาไว้ดีกว่าควบคุมได้น่าจะ3พื้นที่นะครับแต่ว่าเราอาจจะยังสถาปนาที่มั่นแบบที่แข็งแรงแบบประจำอยู่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทางบ้านคลองแผงบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอ่ะนี่ก็เป็น รายงานสถานการณ์น่าจะข่าวดีของไทยเรานะครับกับวันนี้โดยในพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับปะทะเดือดกันตั้งแต่ตี 4เลยนะแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเขมรเนี่ยมีการถอยกำลังเพราะว่าสู้ไม่ไหว BM21 เนี่ยก็ถูกทำลายควันไฟลุกท่วมซึ่งมันมีอยู่คลิปหนึ่งของผู้สื่อข่าวท้องถิ่นกัมพูชาที่ในอดีตนั้นเคยประกอบอาชีพรับพานักท่องเที่ยวเดินทางในกัมพูชานะครับก็ได้ออกมาอัดคลิปบอกเลยว่าหมู่บ้านโชคชัยที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองจานหนองยาแก้วนั้นเนี่ยตกเป็นเป้าการโจมตีอย่างหนักถูกถล่มด้วยกระสุนปืนใหญ่โดนปืนคอรวมถึง F-16 ของไทยเราครับรวมแล้วกว่า40ลูกส่งผลในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างอย่างรุนแรงเนี่ยอันนี้คือการปะทะกันที่หนักหน่วงจากปากของผู้สื่อข่าวท้องถิ่นกัมพูชาเอง40ลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่โดนปืนคอเครื่องบินรบของ F-16 ไทยเราครับก็ทิ้งไข่กันแบบระนาวจริงๆแล้วก็ยังมีการปรากฏคลิปที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชาครับบ้านหนองจานเอยบึงตะกวนเอยใกล้กับวงเวียนปอยเปตเนี่ยก็เห็นกลุ่มควันครับลอยอยู่หลายจุดกับการรบของกองทัพไทยเราซึ่งเป็นกลุ่มควันที่กระจายกันเป็นวงกว้างตามแนวยาวเลยนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์กองทัพภาคที่1แต่เขมรก็เริ่มมีงอแงมานะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการทูตนะก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาสวีเดนเกาหลีใต้งดขายและก็ส่งอาวุธให้กับไทยเรานะครับก็ถึงกับบอกว่าไทยเราเนี่ยใช้ F-16 กริปเพนและก็ T-50 โจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปดินแดนกัมพูชาแถมป้ายสีไทยเราครับว่าโจมตีแบบไม่เลือกหน้าแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขมรครับแทนที่จะโทรหาไทยในการเจรจานะแต่ว่าฮุนมาเน็ตครับโทรหากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาบอกว่าเขมรเนี่ยต้องการหยุดยิงทันทีกลับสู่ปฏิญญาสันติภาพแต่สุดท้ายแล้วหยุดยิงยังไงครับเติมกำลังมามากมายบวกกับยังระดมยิงBM21เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยเราอย่างต่อเนื่องแล้วเข้ามาโจมตีแนวลึกด้วยซึ่งเราก็แนวลึกคืนนะครับเขมรลึกมา 40-50 กิโลเราก็ลึกไป100กิโลกันเลยกับที่มั่นทางทหารของกัมพูชาฐานที่มั่นหลายๆฐานเนี่ยมันก็มีคลิปออกมานะครับว่าเละเป็นจุนกันทั้งหมดมารอบนี้เราก็เอาจริงเหมือนกันนะครับทั้งแม่ทัพภาคที่1แม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็บัญชาการรบอยู่ในแนวหน้ากับกองทัพไทยเราด้วยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวยังไงก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องฐานไทยเราครับที่ต่อต้านเขมรอยู่ณตอนนี้แต่ที่มันเป็นข่าวดีที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าหนองจานหนองยาแก้วคลองแผลงไม่น่าจะหลุดมือของไทยเราไปได้ก็คงต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการและก็อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
នេះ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 ដាក់ជ័យយោ BM21 ដាក់ដាក់ដាក់ថ្ងៃសុក្រទី26ម៉ោង8:20នាទី
មើលខាងនេះស្ងាត់
ដាក់មកកញ្ច្រែងទៅឲ្យវាស្ងាត់តិចវាផ្លោងមកយើងពេកនេះយើងឥឡូវយើងដាក់មកកញ្ច្រែងទៅនោះ
ចង់ក្រោយបាញ់
សាយដូចទឹកភ្លៀងសាយដូចទឹកភ្លៀងនោះវាផ្លោងមកវិញនោះពីក្របទៀតនោះនោះនោះឥឡូវ BM21 យើងដាក់ទៅឲ្យបងប្អូនមកកញ្ច្រែងនេះ
អើ
នោះធ្លាក់ដល់ហើយប៊ូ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 រហូតនោះដល់ផ្សែងហុយជុកខាងនោះខាងថៃនៅទល់មុខខាងនេះភូមិជោគជ័យបាទអាផ្សែងដែលហុយច្រើននេះគឺខាងថៃថ្ងៃសុក្រទី26ម៉ោង8:20នាទីខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យស្រុកអូជ្រៅឃុំអូបីជាន់ភូមិជោគជ័យកំពុងតែបាញ់ផ្លោងនេះ
ស្ងាត់មកច្រែងទៀតឡើយ
ដាក់មកកញ្ច្រែងទៀតទៅលោកឲ្យវារៀងហើយខ្លាំងអីតែឯងណាបាញ់ខ្លាំងហើយបងប្អូនអើយអូបីជាន់ព្រឹកថ្ងៃនេះតាំងពីម៉ោង5ភ្លឺរហូតដល់ឥឡូវដាក់ខ្លាំងក្តៅកគុកមែនតើអូយក្តៅកគុកបងប្អូននៅខាងអូបីជាន់ភូមិជោគជ័យទំនប់ដាច់ជាប់ជាប់គ្នានៅអូបីជាន់នោះសាអូបីជាន់នៅខាងក្រោយអាគារនោះមកនេះមកភូមិព្រៃច័ន្ទនេះនេះអាពងឆេះនេះថៃវាសម្រុកដាក់ខ្លាំងមកមែនតើក្បែរការដ្ឋានចិនបងអើយ។